สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันในส่วนของตัวเครื่องรุ่นล่าสุดนะฮะ ซึ่งตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องรุ่นควบคุมสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของพอร์ตต่างๆ ให้ได้ชมกันก่อนนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วย Output Port แบบปลั๊กนะฮะที่จ่ายกระแสไฟออกมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จำนวน สี่ พอร์ตด้วยกัน Output Port แบบ Terminal นะฮะจำนวน สี่ พอร์ตเช่นเดียวกัน โดยตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี Output Port โดยรวมทั้งหมดเนี่ยแปด พอร์ตด้วยกันนะครับผม สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้มากชิ้นมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่งเป็นรุ่นควบคุมผ่านคู่สายโทรศัพท์บ้านก็ดี หรือว่าควบคุมผ่านซิมการ์ดก็ดีนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย สามารถควบคุมได้มากถึง แปด อุปกรณ์นะครับผม ในส่วนของ ด้านหลังก็จะเป็น พอร์ต เอ ซี Power นะฮะสำหรับจ่ายกระแสไฟเข้าไปเลี้ยงที่ตัวเครื่องนะฮะ ฟิวส์กระบอกขนาด สิบ แอมป์นะครับผม แล้วก็พอร์ต JTAG นะฮะขนาด สิบ pin เป็น expansion port นะฮะสำหรับ ควบคุมสั่งงานไปหา slave unit นะฮะ ซึ่งเราสามารถจะเชื่อมต่อออกไปหาตัวลูกนะฮะเพื่อควบคุมอุปกรณ์ที่ต้องการได้มากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวส่วนนี้เนี่ยก็จะแนะนำให้ได้ชมกันในรีวิวถัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะติดตั้งนะฮะตัวเครื่องนะเพื่อทำการทดสอบ การทำงานให้ได้ชมกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะ ติดตั้ง สาย เอ ซี Power นะครับผม เพื่อจ่ายกระแสไฟเข้าไปเลี้ยงที่ตัวเครื่องนะ โดยก็คือเสียบเข้าไปที่พอร์ต เอ ซี Power ของตัวเครื่องอย่างนี้เลยนะครับผม ในส่วนถัดมาก็คือ พระเอกของเรานะครับผม สาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผม ซึ่งเราจะใช้ในการทดสอบนะฮะควบคุมสั่งงานให้ได้ชมกันในครั้งนี้ โดยผมก็จะติดตั้งเข้าไปที่พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ของตัวเครื่องนะครับผม ก็จะติดตั้งเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ เสียบเข้าไปที่พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ของตัวเครื่องเลย เพียงสองขั้นตอนง่ายๆนะครับผมตัวเครื่องก็พร้อมที่จะควบคุมสั่งงานได้ทันที ติดตั้งได้ง่ายมากๆเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวผมจะนำโหลดที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้ จะเป็นหลอดตะเกียบให้แสงสว่างนะครับผม ซึ่งเป็นอุปกรณ์รีวิวที่เราสามารถเห็นการทำงานได้ชัดเจนที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดตั้งเข้าไปที่พอร์ตที่หนึ่ง ของตัวเครื่องนะฮะ ซึ่ง เป็น Output Port แบบปลั๊กที่จ่ายกระแสไฟออกไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ เพื่อเลี้ยงโหลด เดี๋ยวผมจะนำนะฮะอุปกรณ์ ในการควบคุมสั่งงานในครั้งนี้นะฮะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับผม หรืออาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ย จะไม่มีแอปพลิเคชันนะฮะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมสั่งงานผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับผม ซึ่ง จะสามารถรองรับการควบคุมสั่งงานได้กับทุกๆอุปกรณ์นะฮะที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทุกๆอุปกรณ์ที่มี Wi-Fi นะครับผมโดยไม่จำกัดนะฮะว่าจะต้องเป็นแพลตฟอร์มใดๆทั้งสิ้นนะฮะขอให้อุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและมีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถควบคุมตัวเครื่องได้ทันทีนะครับผมซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะทดสอบด้วยการควบคุมสั่งงานผ่าน สามจี นะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมเปิด สามจี ขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปสั่งงานยังตัวเครื่องนะฮะ โดยในที่นี้เนี่ยผมได้ตั้งค่าในส่วนของ hostname Dynamic ดี เอ็น เอส นะฮะโดยผมก็จะสั่งงานผ่าน hostname ที่ผมได้ตั้งค่าไว้ที่เราเตอร์แล้วนะครับผม โดยในที่นี้เนี่ยผมก็จะพิมพ์ hostname นะฮะลงไปบน เบราว์เซอร์ตรงๆเลยนะครับผม นะฮะ นี่คือ hostname นะฮะที่ผม ได้ตั้งค่าไว้ที่เราเตอร์นะครับผมซึ่งผมจะใช้ hostname ตัวนี้นะฮะในการเข้าไปควบคุมสั่งงานอย่างตัวเครื่องอีกทีหนึ่งซึ่งผมได้ทำการ forward port เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะสั่งเปิดหน้าล็อกอินเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีนะฮะ access password นะฮะซึ่งผู้ใช้เนี่ยจะต้องกรอก password ลงไปก่อนนะครับผมผมก็จะกรอกลงไป นะครับผม จากนั้นก็ enter นะฮะจะเห็นได้ว่า มี interface ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์แล้วนะครับผม ซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกันแปดพอร์ตนะฮะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ย off อยู่ทั้งหมดก็คือปิดอยู่ทั้งหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะฮะสั่งเปิดนะฮะพอร์ตที่หนึ่งนะครับผมซึ่งขณะนี้เนี่ย off อยู่ซึ่งก็คือหลอดไฟดวงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งเปิดให้ได้ชมกัน ในการแตะลงไปที่พอร์ตหนึ่งนะครับผม หลอดก็จะติดขึ้นมานะครับผม แล้วก็สถานะของพอร์ตเนี่ยบนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็จะเขียนเป็นคำว่า on นะครับผมซึ่ง เมื่อเราสั่งงานจากระยะไกลเนี่ยรีโมทเข้ามาสั่งเนี่ยเราก็จะสามารถทราบได้ว่าขณะนี้เนี่ยพอร์ตใดเปิดอยู่หรือว่าปิดอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปิดให้ได้ชมกันนะฮะ หลอดก็จะดับลงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ได้ชมกัน ในส่วนของพอร์ตที่สองนะฮะ ก็จะย้ายไปเสียบยังพอร์ตที่สองนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำการสั่งเปิดไปที่พอร์ตที่สองนะฮะซึ่งขณะนี้ใน off อยู่ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดไปที่พอร์ตที่สองนะครับผม สถานะพอร์ตจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผม หลอดก็จะติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะสั่งปิดดูนะฮะ หลอดก็จะดับลงนะฮะแล้วก็สถานะบนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอนนี้พอร์ตปิดอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองในส่วนของพอร์ตที่สามให้ได้ชมกัน นะครับ นะฮะพอร์ตที่สามนะครับผม off อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะสั่งเปิดในการแตะลงไปบนพอร์ตที่สามนะฮะ หลอดก็จะติดขึ้นมานะฮะ สถานะบนหน้าจอของพอร์ตที่สามเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็จะ ขึ้นคำว่า on ให้เราได้เห็นนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะสั่งปิดพอร์ตที่สามนะฮะ หลอดก็จะดับลงแล้วก็สถานะบนหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะทำให้เราทราบว่าพอร์ตที่สามปิดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองในพอร์ตที่สี่ดู จะเห็นได้ว่าพอร์ตที่สี่นะฮะมีสถานะเป็น off อยู่ในขณะนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสั่งเปิดพอร์ตที่สี่หลอดก็จะติดขึ้นมานะฮะแล้วก็สถานะบนหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า on นะครับผม ในพอร์ตที่สี่ เดี๋ยวผมจะสั่งปิดให้ได้ชมกันนะฮะ หลอดก็จะดับลงนะฮะแล้วก็สถานะ บนหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะแล้วก็จะเขียนคำว่า off สั่งรีโมทเปิดปิดจากระยะไกลเราก็จะทราบได้ว่าขณะนี้เนี่ยพอร์ตไหนกำลังเปิดอยู่หรือปิดอยู่นะครับผม ซึ่ง มีอยู่ทั้งหมด แปด พอร์ตด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆเลย พอร์ตที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด นะครับผม รูปแบบการใช้งานนั้นควบคุมสั่งงานได้ง่ายมากๆนะฮะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นนะฮะสถานะของ Output Port ได้อย่างชัดเจนบนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะฮะ หรือว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ดี หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ดีเนี่ย เอ่อ เราสามารถรีโมทสั่งงานมายังอุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะฮะ โดยไม่จำเป็นต้องมีแอปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Android ก็ดี หรือว่าในส่วนของ เอ่อ iPhone คือ iOS ก็ดีนะฮะเพียงขอให้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เท่านั้น แล้วก็มีเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม เราสามารถสั่งงานมายังตัวเครื่องได้ทันทีนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับผม ต้องการสอบถามทีมงานเพิ่มเติมประการใดเนี่ย สามารถอีเมล หรือว่าโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลา ทีมงานยินดีให้บริการครับผม